วันนี้พามากินบุฟเฟ่ต์ทุเรียน 399 กินไม่อั้น
หรอยไหมหมอนทองหรอยไหม หรอยอย่างแรง
คือถ้าเกิดใครชอบกินทุเรียนนะก็คือนี่ว่าคุ้มนะคุ้มมาก 399 ภายใน 1 ชั่วโมงกินได้ไม่อั้นทุเรียนหมอนทองก้านยาวต่างๆเขาก็จะแกะให้กินกันสดๆแบบไม่อั้นเลยทุกคนนะคะงานก็คืองานชื่องานว่าพาณิชย์ Food Festival นะคะหน้าลานเซนทรัลเวิลด์เลยนี่วันที่หนูรีลงคลิปเนี่ยอาจจะเต็มแล้วก็ได้นะคะคิวนะเพราะว่าคนมากินเยอะมากแต่เขาก็มีทุเรียนขายหน้างานด้วยค่ะในราคาถูกมากๆเลยนะคะ160อะไรแบบนี้กิโลนึงนะหมอนทองนะนี่มาถึงก็นั่งโต๊ะเลยก็จะมีโต๊ะให้แล้วก็เจอพนักงานเสิร์ฟคือแบบชื่อพี่พีน่ารักมากคือตอนเนี้ยไม่รู้จะโฟกัสทุเรียนหรือแขนพี่พีก่อนนะเพราะว่าดูแข็งแรงมากนี่เขาก็จะแกะให้กันสดๆนี้เลยสั่งได้ไม่อั้นจะเอาอะไรก็ได้นี่พี่พีก็จะคอยแบบเสิร์ฟให้ทุกคนกินกันโอ้ยตายแล้ว คือแบบใจจะวายนะคะเห็นทุเรียนน้ำใจเห็นอะไรเห็นทุเรียนไม่ถึงเห็นทุเรียนนี่พี่พีก็จะมาเสิร์ฟเราตลอดเวลานะโอ้ยคือทุเรียนคือใหญ่มาเต็มปากเต็มคำไปเลยนะกินเข้าไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบพันธุ์ก้านยาวเม็ดมันจะใหญ่นิดนึงทุกคนค่ะแต่ว่าเนื้อมันจะมีความแบบนุ่มมากเลยก้านยาวนะนี่กินกินกินไปเขามีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะคะแล้วก็มาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะพี่ๆก็คือแบบทำงานแข็งแรงมากนะลูกค้าอยากได้อะไรเดินมาเสิร์ฟอย่างเร็วเป็นหมอนทองค่ะหมอนทองก็คือว่าเม็ดลีบๆเขาบอกว่าร่อยแรงร่อยแรงนี่เม็ดลีบมาแล้วเนื้อคือแบบเป็นแบบเนื้อไก่ฉีกเลยอะแบบกรอบนอกนุ่มในเลยอะเนี่ยมันเข้าปากเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้อย เข้าไปอีกคำ นุ่มละมุนกรอบนอกนุ่มในนี่อันนี้ก็คือว่าหมอนทองโลละ160เขาก็มีขายหน้างานนะถ้าเกิดว่าใครมาไม่ทำบุฟเฟ่ต์แต่นี่สับปะรดนี่10ลูก20บาทตกลูกละ2บาทแล้วก็มีไอติมทุเรียนด้วยคือพ่อค้าก็คือน่ารักเหมือนกันให้เราชิมไอติมทุเรียนคือร้อยหอมความเป็นทุเรียนมากมากันได้นะคะงานมีจนถึงวันที่8นี่เพื่อมีคิวรุดจะได้เสียบเลย
มีอะไรมาบอกเธอและเนื้อคู่คำว่า I love you มันต้องใช้กับเธอแทบหยุดหายใจเวลาที่ได้พบเจอ จะเป็นจะตายตายตายแล้วเธอ ไปยังสงบศพสีชมพู เลย